ว่านสี่ทิศที่บ้านหลังจากไม่ได้บานมาหลายปี ปีนี้เขาบานนะคะ เขาก็เป็นสี่ทิศจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ มีสีดอก พูนะคะ เสียดายที่เขาไม่บานติดติดกันเขาตรงนู้นช่อหนึ่งตรงนี้ช่อหนึ่ง ก็เลยไม่สวยเท่าที่ควร อันนี้ที่บ้านค่ะ นี่มังกรแดงหรือสร้อยสีมาลานะคะ ช่วงนี้เขาบานตลอดเลยค่ะ อันนี้จะเห็นว่ากุหลาบมอญสีชมพูนะคะ